ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวแวะดูดอกชวนชมกันนิดนึงนะครับผมคั่นเวลากัน อันนี้เป็นดอกดูเล็กๆนะ อันนี้เป็นไม้ตัวใหม่เลยนะ เป็นตัวใหม่ที่ผสมขึ้นมาแล้วก็ลองมาเสียบดูก็โอเคนะผมว่าสวยดีหวานๆดี ก้านดอกใช้ได้นะไม่โน้มเพราะดอกเล็ก อันนี้เอามาถ่ายให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าต่อไปก็จะเป็นไม้อนาคตที่ต้องทำต่อไป ก็ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น ดอกเยอะนะ ขยายพันธุ์ไป3ต้นเน่าหมด <laughs> ไม่รู้เป็นไร กิ่งไม่พร้อมขยายพันธุ์เด้อกิ่งไม่พร้อมแหมบอกประชันเด้อกิ่งไม่พร้อมที่จะขยายพันธุ์ครับผมอันนี้จะเป็น กำแพงเศรษฐีนะ ดูแป๊บเดียวนะไม่ให้ดูนานนะเพราะผมไม่ได้ขายกำแพงเศรษฐีเพราะเหลือต้นเดียวที่บ้านจริงๆนะครับผม จะขยายพันธุ์อันนี้กิ่งหนึ่งไม่ต้องเสียบนะขี้เกียจเสียบ ดอกเดิม อันนี้ก็ดอกที่เสียบนะก็จะดู ดูดีนะดูดีถ้าพูดแบบนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมคุณป้าคุณน้าคุณลุงด้วยคุณพ่อด้วยคุณพี่ด้วยขอบคุณที่ช่วยเหลือมาในครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกท่านก็ กำลังเตรียมลงกล่องให้นะครับผมก็ลงกล่องไปแล้วในจำนวนหนึ่งก็ขอบคุณคุณพี่ทุกท่านด้วยขอบคุณที่ช่วยเหลือมา พอมีกำลังใจนะได้กำลังใจดีมากในการทำงานขอบคุณเลยครับผมอันนี้ดอกดูสวยนะยังไม่ได้ขายนะอันนี้ไม้ตัวใหม่มาถ่ายให้ดูว่าไม้ที่ผสมขึ้นมาใหม่นะ ว่าจะยังใช้ได้ไหมจะพอได้อยู่ต่อไหมจะมี ท่านไหนเราไปเลี้ยงบ้างนะอันนี้ลอง นะกำลังทดลองอยู่นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีเลย โอ้ยพูดว่าชัดไหมสวัสดีสวัสดีเด้อสวัสดีเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ